สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ และที่สำคัญเราต้องรอดค่ะ ลักษณะฝนฟ้าอากาศของวันนี้ก็จะคล้ายกับเมื่อวาน แต่มีฝนเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ และฝนในวันพรุ่งนี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและตลอดเดือนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เตรียมวางแผนเรื่องน้ำฝนที่จะเพิ่มขึ้นไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันกันค่ะ และดูว่าจังหวัดไหนยังมีฝนบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่มีจังหวัดสีเหลืองและสีแดง ตอนนี้เราก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ถ้ายังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดให้นุ้ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศได้นะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม อุบลราชธานี และนครราชสีมา ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี และสมุทรสงคราม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงนะคะ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากก็ในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ และอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนก็เขียนมาบอกได้เลยค่ะ ถ้าเมื่อวานนี้นุ้ยไม่ได้ปักหมุดให้ใครนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ยุ่งจริงๆ ทำบุญ100 วันให้พ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย